สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ อ่าวันนี้เอนำโชคก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลามาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีกำไลนะคะ มีกำไลไม้เท้ากับ กำไลยันกาต้อมเหวนะคะ กำไลยันกาต้อมเหวนี่ก็มีมีความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีปู่ทวดนะคะ ปู่ทวดหลังเม็ดยาพระธาตุหมื่นหิน หลังเม็ดยาพระธาตุหมื่นหินนะคะ มาแบ่งปันกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ชิ้นแรกเลยนะคะ วัตถุมงคลรายการแรกรายการที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดนะคะ อ่ารายการนี้ รายการนี้เป็นหลวงปู่ทวดของขวัญนนะคะ ที่หลวงปู่ศิลาเนี่ยเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ในงานกฐินวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเป็นเม็ดยา เม็ดยาที่มีรูปพระธาตุหมื่นหิน เป็นพระธาตุที่ ที่สร้างอยู่ที่พระธาตุหมื่นหินนะคะ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินเลย แล้วก็เขาจะต้องมีเลข run number แบบนี้นะคะ ทุกๆองค์เลยนะคะ จะมีเลข run number แบบนี้ นะคะ แบ่งบูชาที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ รีบ add ไลน์เข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ รอบนี้มีจำนวนจำกัด อ่า รอบนี้เหลืออยู่แค่องค์เดียวแล้วนะคะ เหลือองค์เดียวแล้ว แล้วก็มีกำไล อ่า รายการนี้เป็นกำไลไม้เท้าของหลวงปู่นะคะ ก็จะมียันไว้แบบนี้เลย รุ่นรวยล้านนะคะ รุ่นรวยล้านเป็น เป็นกำไลของหลวงปู่ รายการนี้หลวงปู่ อ่า อยากให้สร้างนะคะ อยากให้สร้างเองเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความหมายเกี่ยวกับเรื่องการล้มการ อ่า หลวงปู่ได้กล่าวไว้ว่าจะล้มก็ไม่ล้มนะคะ เพราะว่าถ้าใส่กำไลของหลวงปู่ไว้เนี่ย ก็จะมีสิ่งค้ำยันนะคะ เหมือนจะล้มก็ไม่ล้มก็เหมือนกับเวลาที่เราเดิน ถ้าเราเดินไม่ค่อยแข็งแรง เรามีไว้เท้าช่วยพยุงเราก็จะไม่ล้มนะคะ นี่เลย ตรงนี้มีเขียนไว้ว่าเงินทองนะคะ เงินทอง แล้วก็มียัน หลวงปู่เมตตาลงยันไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ เงินทองนะคะ รุ่นรวยล้าน รุ่นรวยล้าน มีเพชรอยู่ตรงนี้นะคะ มีเพชรอยู่ตรงนี้ กำไลไม่ลอกไม่ดำนะคะ แต่จำนำไม่ได้ ไม่ลอกไม่ดำนะคะ อันนี้เอาไปที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รอบนี้นะคะ รอบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายการต่อไปได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะคะ ยังเป็นของใหม่หน้าใหม่กิ๊กเลยนะคะ แล้วก็มีกันชื้นให้แบบนี้ด้วยนะคะ รายการต่อไป รายการนี้เป็นกำไลยันกาต้อมเหวนะคะ ยันที่มีความหมาย ยันนี้เขาจะมีไว้สำหรับทำเครื่องรางนะคะ เช่นทำกำไลนะคะ ข้างในก็จะมีสลักวัดพระธาตุหมื่นหินไว้ นี่เลย วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ ถ้าไม่มีหรือตัวหนังสือไม่สวยแบบนี้ ต้องเป็นตัวหนังสือฟอนต์นี้เท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นของแท้ที่ออกจากวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ อันนี้รับประกันแท้ให้ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเอามาจากวัดโดยตรง ยันที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นยันกาต้อมเหวนะคะ ยันที่อยู่รอบวง ที่อยู่รอบวงนี้นะคะ เป็นยันกาต้อมเหวเนาะ มันจะไม่ค่อยชัดเพราะว่ามัน อ่า พยายามไม่เห็นให้ชัดนะคะ เป็น เป็นกำไลที่ไม่ลอกไม่ดำแล้วก็จำนำไม่ได้เหมือนกันนะคะ รายการนี้ อ่า ใครที่ค้าขายเหมือนจะขายไม่ได้นะคะ สวมกำไลไว้เราก็สวดบทบูชาของหลวงปู่นะคะ สวดบทบูชาอย่าลืมสวดบทบูชาทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าเราจะ อ่า บูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนๆของหลวงปู่ก็ตามนะคะ เขาจะมีบทบูชาที่ อ่า เวลาเราบูชาพวกข้อมือแบบนี้ไปอะค่ะ เขาก็จะมีรูปหลวงปู่แล้วก็ข้างหลังก็จะมีคาถาสำหรับบูชาวัตถุมงคลขึ้นใช้นะคะ รายการนี้แบ่งที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามวงสุดท้ายสำหรับรอบนี้ สามวงสุดท้ายสำหรับรอบรอบนี้นะคะ สนใจติดต่อเข้ามาเลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า ชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์สุวรรณขาวนะคะ วันนี้เอ๋นำโชคลาไปก่อน สวัสดีค่ะ